ก็ร้องไห้สังขารภายนอกเปลี่ยนแปลงก็ร้องไห้ คนนั้นตายคนนี้ตายก็ร้องไห้ เพราะว่าไม่ยอมรับ รู้ ในข้อที่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงต้องไม่เที่ยงและเปลี่ยนแปลงเอาเสียเลย ความเปลี่ยนแปลง นั่นแหละ คือความจริงหรือตัวจริง ของสังขารทั้งหลาย พูดแล้วมันก็ฟังยากพูดแล้วมันก็ไม่น่าเชื่อ ว่าสังขารทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่างนะมีความไม่ไม่เที่ยงความไหลเรื่อยแหละเป็นตัวของมันเอง เช่นก้อนหินก้อนนี้ก็มีความไหลเรื่อยของไอ้ สิ่งที่ประกอบกันแผ่นดินนี่ก็มีความไหลเรื่อยของสิ่งที่ประกอบกันขึ้นต้นไม้ก็ มีความไหลเรื่อยของสิ่งที่ประกอบกัน จนมาถึงสิ่งที่มีชีวิตเป็นสัตว์ เป็นบุคคลเป็นคน ก็มีความเปลี่ยนแปลงที่ไหลเรื่อย ตัวจริงอยู่ที่ไหนตัวจริงมันไม่มีที่ไหนตัวจริงที่ไม่ไหลเรื่อยไม่ไม่ไม่ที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 ่หยุดนิ่งมันไม่มี มันก็มีแต่ตัวความเปลี่ยนแปลง ตัวความเปลี่ยนแปลงนั่นแหละคือตัวจริงคือตัวความเป็นอยู่จริงของสังขารทั้งหลายทั้งปวง นี่ฟังดูดีมัน มันใกล้จะบ้ากันแล้ว ที่ว่ามันตัวจริงของมันคือความไหลเรื่อยหรือความเปลี่ยนแปลงมันมีสิ่งนั้นเป็นตัวจริงเพราะมันไม่มีสิ่งที่เที่ยงหรือหยุดเลย โดยเฉพาะ จิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ไหลเรื่อยยิ่งกว่าสิ่งใดจิตนี่จิตเนี่ยไหลเรื่อยไหลเร็ว ยิ่งกว่าสิ่งใดเป็นความคิดนึก รู้สึก แล้วก็ มีการ ปรุงแต่งด้วยความคิดเรื่อยไปเรื่อยไป จนออกมาเป็นคำพูดบ้างออกมาเป็นการกระทำบ้างซึ่งล้วนแต่เป็นความเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกัน ความคิดเปลี่ยนแปลงออกมาเป็นคำพูดเป็นการพูดขึ้นมา ความคิดเปลี่ยนแปลงออกมาเป็นการกระทำหรือกระทำนั่นกระทำนี่ขึ้นมา นั่นคือความไหลเรื่อยของความเปลี่ยนแปลง ของสิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลง แต่เราก็ไม่เคยมองลงไปจนถึงเห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นเป็นของคงที่ตายตัวอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเราหวังจะได้อย่างนั้นหวังจะได้อย่างนี้หวังจะให้มีอยู่อย่างนั้นหวังจะให้มีอยู่อย่างนี้อย่างที่หวังหวังกัน ที่มีความหวังในบุตรภรรยาสามี ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองข้าวของเกียรติยศชื่อเสียงอะไรต่างๆหวัง เหมือนกับคนบ้า ร้องตะโกนให้แม่น้ำหยุดไหล ถ้ามีคนคนหนึ่งมันนั่งอยู่ที่ตลิ่งมันร้องตะโกนให้แม่น้ำหยุดไหล เราก็ว่ามันเป็นคนบ้าใช่ไหม แต่ที่เราบ้าเองมันไม่รู้ให้เรามีความหวังมีความตั้งใจสิ่งต่างๆเป็นไปอย่างถูกต้องตามความต้องการของเรา ให้มีอยู่ในลักษณะที่เราต้องการ ใครบ้า มากกว่ากัน คนหนึ่งต้องการให้สังขาร หยุดเปลี่ยนแปลง มาหยุดอยู่ในลักษณะที่เราต้องการ ไอ้คนหนึ่งเพียงแต่ร้องตะโกนแม่น้ำเว้ยหยุดหลายทีเว้ย ใครบ้ามากกว่าใคร มันคนที่จะต้องการสังขารหยุดไหลหยุดเปลี่ยนแปลงบ้ามากกว่า หลายเท่าหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่าทีเดียว เนี่ยมันคือใครเล่ามันคือใครเล่า ไม่ใช่พวกเราทุกคนนี่หรือ แม้ปากยังไม่ได้พูดแต่ในใจมัน พูด สิ่งนั้นจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยเนี่ยอย่ามีใครวิบัติพลัดพรากอย่ามีใคร ตายจากอย่ามีใคร เป็นไป ตามเหตุตามปัจจัยเลยมาหยุดอยู่ตามที่เราต้องการดีกว่า เนี่ยคนที่ไม่เห็นความไม่เที่ยง ไม่เห็นความไหลเรื่อยของสังขารทั้งปวงและไม่เห็นลักษณะที่น่าเกลียดของสิ่งที่มีความไหลเรื่อย เอาละ มาเข้าโรงเรียนใหม่ กันเสียบ้าง แต่มันจะต้องเข้าด้วยการเกิดใหม่นะ มันจะต้องเกิดเป็นคนใหม่ที่ไม่โง่เหมือนเดิม มันจึงจะมองเห็นไอ้สิ่งเหล่านี้ได้เห็นความไม่เที่ยงเห็นความเป็นทุกข์ได้ ทีนี้เรื่องถัดไปมันก็คือเรื่องอนัตตา เมื่อมันไม่เที่ยงมันไหลเรื่อยมันมีลักษณะน่าเกลียดเห็น เห็นเห็นประจักษ์อย่างนี้แล้ว จะให้มันเป็นตัวเป็นตนกันที่ตรงไหนได้ มันมีแต่ความไหลเรื่อยความเปลี่ยนแปลงเรื่อยจะเป็นตัวเป็นตนกันที่ไหนได้ ถ้าจะเป็นตัวเป็นตนขึ้นมามันก็เป็นตัวตนแห่งความไหลเรื่อยและความไม่เที่ยงอย่างนั้นเอง มันก็เลยหลอก กันอย่างลึก เข้าใจว่าเป็นตัวตนอยู่กับเรา เป็นไปตามที่เราต้องการแต่ที่จริงมันก็ไหลเรื่อยและเต็มไปด้วยลักษณะที่น่าเกลียด ลักษณะที่สามคือลักษณะ อนัตอนัตตลักษณะลักษณะแห่งความมิใช่ตนมิใช่ตน มันจะเป็นอะไรมันจะมีอะไรมันจะแสดงออกมาอย่างไรกี่ร้อยอย่างพันอย่างมันก็เป็นของ ไม่ใช่ตัวตนอยู่นั่นแหละ คือไม่แต่ตัวมีแต่ตัวความไหลเรื่อยเปลี่ยนแปลงเรื่อย มีลักษณะที่น่าเกลียดที่สุดอย่างนี้ประจำอยู่เรื่อยไปเลย ถ้าจะเอาไปเอาตัวตนกับมันที่ไหน เรามารู้เรื่องอนัตตา ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ในการที่จะก่อให้เกิด ความทุกข์หรือจะดับทุกข์ มันอยู่ที่รู้เรื่องอัตตาเรื่องอนัตตาหรือไม่นี่เอง เรื่องนี้มันลำบากหลายหลายซับหลายซ้อน คือว่าถ้า ตามธรรมชาติแท้ๆ ธรรมชาติมันก็มี ลักษณะ ให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นตัวตน เพราะว่ามันเป็นที่ตั้งแห่งชีวิต สิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั่นมันต้องการจะไม่ตาย เมื่อต้องการจะไม่ตายมันก็ต้องการที่จะเป็นตัวตน นั่นจึงมีสัญชาตญาณคือความรู้สึกได้เองโดยไม่ต้องมีใครมาสอนมาแน่ว่าว่าเป็นตัวตนจะต้องหล่อเลี้ยงรักษาตัวตน นี่จึงมีความรู้สึกชนิดที่ จะมีตัวตนจะมีตัวกูจะมีของกู มีหาอาหารมากินเพื่อ กูรอดชีวิตอยู่ จะต้องต่อสู้ฆ่าศึกศัตรูรบพุ่งกันเพื่อให้ตัวตนรอดชีวิตอยู่ มันเนื่องกันไปถึงไอ้ทุกอย่างที่รู้สึกได้เอง สำหรับจะมีตัวตนเนี่ยธรรมชาติแท้ๆมันเป็นอย่างนี้ แล้วสัตว์เหล่านี้จะเอาปัญญาไหนมามองเห็นความไม่ใช่ตัวตนมันก็ต้องเห็นเป็นตัวตนไปตามความรู้สึก แล้วว่าหน้า หน้าอะไรหน้าสลดใจ อย่างยิ่งอีกอย่างก็คือว่าพอเด็กทารกคลอดออกมาจากท้องแม่ มันก็ถูกสอนให้มีความรู้สึกเป็นตัวตนทั้งนั้น เป็นตัวตนและของตนทั้งนั้น ประคบประงมขับกล่อม ทนุถนอมให้ได้รับความรู้สึกอร็ดอร่อย สนุกสบายด้วยเรื่อง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่ มันก็ส่งเสริม ความรู้สึก ว่าเป็นตัวตน แล้วก็มีแต่คอยบอกว่าของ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 ตนของตน เด็กทารกจะต้องถูกบอกว่าพ่อของตนแม่ของตนบ้านของตนอะไรของตนมันก็เข้าใจว่าเป็นของตน ตุ๊กตาของกูนี่มันก็มีลักษณะของตน ทั้งความรู้สึกว่าตนและรู้สึกว่าของตนนี้มันแก่กล้าแก่กล้าแก่กล้าขึ้นมาตามอายุที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากความเป็นเด็กทารกมาเป็นเด็กที่ วิ่งได้เป็นเด็กโตเป็นหนุ่มเป็นสาว มันจึงถูกอัดแน่นอยู่ด้วยความรู้สึกว่าตัวตนว่าของตน มันจึงต้องระหกระเหินไปตามอำนาจของความรู้สึก เช่นนั้น คือมันหนักมันหนัก ของหนักแห่งชีวิตมันก็ได้เกิดขึ้น แล้วก็ทนแบกของหนัก โดยไม่รู้สึกว่าแบกของหนัก อาจจะไม่มีใครเชื่อก็ได้ ว่าแบกของหนักโดย ไม่รู้ว่าแบกของหนัก ทนแบกของหนักโดยไม่รู้ว่าได้ทนแบกของหนัก